ความรู้พิเศษมาในพุทธศาสนามันเยอะท่านบอก
โอ้
เองจะเอาไหนอะเยอะมากเลย
ครับ
เพียงอย่างเดียวขอให้มีฐานก่อนนะ <laughs> ถ้ามีฐานนี่ก็ฝึก <laughs> ไม่มีฐานก็ฝึกไม่ได้ <laughs> มันจะขี้เกียจ
ใช่ครับ เออมีคนเขาถามว่าคนเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับตื่นเช้าต้องไปทำงานแล้วก็นอนดูรู้สึกไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยครับ
เนี่ยเป็นคน <laughs> เป้าหมายในชีวิตเหรอ
ครับ
คือตายไง
เป้าหมายชีวิตคือการตาย
เตรียมตัวตายไง
ครับ
ตายแน่นอนตายทุกคน
โอ้
เห็นที่เห็นเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยสักคน
ใช่ครับ
<laughs> ก็เตรียมตัวตายไง
<laughs> อ้าว
เป้าหมายชีวิตแล้วตายไปไหนตอนเนี้ย
ยังไม่รู้เลยครับ
อ้าวไม่รู้ก็ไม่ฝึกอ่ะ
<laughs>
พุทธศาสตร์นะพูดถึงอะถ้าเราฝึกจริงเราสามารถจะไปทัวร์ได้นะว่า
โอ้ ไปทัวร์
ใช่
ครับ
ทัวร์สวรรค์แต่ละชั้นได้
หลวงตาจัดทัวร์เมื่อไหร่ครับ
โอ้โห ยากนะพูดถึง
ครับ
ยากที่จัดทัวร์นะ
โอ้
จัดได้ก็ต้องคนที่ฝึกได้พอๆกันนะ
ครับ
มันจึงจะไปทัวร์กันได้ไง
โอ้
ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่หลวงตาไปคนเดียวเราไปไม่ได้เนี่ย มันจะมีใครเชื่อล่ะมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้ไม่มีพยาน
ใช่ครับ
สมัยหลวงพ่อถ้ามีพยานนะเว้ย
โอ้
เองว่าจริงไหมพยานเองเห็นยังไงยังไงยังไงบอกลูกศิษย์ทุกคนนะ
โอ้ ครับ
อยู่กับท่านมันก็เห็นนะดิ เพราะท่านมีบารมีเยอะ
โอ้ อยากขึ้นรถทัวร์ไปดูบ้าง
เขาไม่นั่งรถทัวร์กัน
เขานั่งอะไรครับ
เขานั่งสุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์นะครับ
ใช่
โอ้
สุพรรณหงส์โอ้ยสนุก
โอ้
อย่าไปเลย ถ้ารู้แล้วก็ฝึกเนี่ยฝึกให้จิตมันเบา
ครับ
ฝึกให้จิตมันไม่รำคาญเนี่ยก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้ตู้รำคาญอยู่ไหมล่ะ
มีบ้างครับ
มีบ้างไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
ต้องให้สั้น
อ๋อให้ความสำคัญมันสั้นลง
อย่า ถูก
ครับ
เวลาเข้าด่ามาเนี่ยให้โกรธสั้นๆหน่อย
โอ้ บางทีมันต่อยาวครับ
ไม่ ใช่เกิดเป็นโกรธเป็นวันนะไม่ใช่
อ๋อ
โกรธเป็นวันก็กินเราเป็นวันนึงแหละ
จากวันก็เหลือครึ่งวันอย่างนี้
ก็ครึ่งวันนั่นแหละ
<laughs>
ถ้าโกรธเสี้ยววินาทีก็มันไปแล้วก็โอเคแล้ว
ครับ แล้วเมื่อก่อนหลวงตาเคยรำคาญไหมครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็รำคาญอยู่นะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่รำคาญ
แต่เปลี่ยนไวแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ครับ
ไอเดี๋ยวความรำคาญที่เราบันทึกไว้มันมา
อ๋อ
มันเป็นคลื่นเดียวกันไง
ครับ
เดี๋ยว คน หลายๆคนที่เรารำคาญมันโผล่มาทีละคนละคนว่าไง
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อ
คือปัจจุบันมันย้อนอดีตได้ไง
ครับ
แล้วมันก็ไปอนาคตได้ไง
อดีตที่เราเคยบันทึกไว้
ใช่
ครับ โอ้ แล้วหลวงตาต้องทำยังไงถึงเปลี่ยนได้ไวครับ
ลืม
ลืมเลยครับ
หรือไม่ก็ห่างจากมัน
ครับ
ทุเป็นคนขี้รำคาญใช่ไหมล่ะ ทุก็สวดมนต์บ่อยๆสวดทุกครั้งมันไม่รำคาญหรอก
ครับ อ๋อ ครับ
พอมัวได้สวดมนต์อยู่ ความรำคาญไม่มาเพราะหลับตา
อ่า
เพราะอยู่คนเดียว ใช่ไหมไม่เห็น
แต่บางทีเราอยู่หลายคนนะหลวงตา
ก็หลับตาที่อยู่หลายคนอย่าให้เห็น
เราจะหลับตาไงครับ โอ้ โห
รำคาญไอ้ยายคนนี้ก็อย่าหลับตาเอา
โอ้
สวดมนต์นะ
หลับตา
หลับตา
โอ้โห
รำคาญก็พระหลวงพี่องค์เนี่ย ทุกคนหลับตาสวดนะ
ครับ
หรือไม่ก็มองภาพหลวงปู่นั่น
อ๋อครับ
พอเราเริ่มนะโมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่มีแล้ว มันไปที่หลวงพ่อแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
ห่างไปแล้วลืมไปแล้ว มันก็อยู่อย่างเก่า นี่สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันห่างไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
โอ้ย ลืม
อ๋อ
เผลอๆลืมไปแล้วโอ้ ย้อนนึกไม่ออกละ
อ๋อ
ไม่ออกนึกไม่มาเพราะมันลืม
ครับ มีคนเขาถามว่า เราเนี่ยโชคดีจริงๆเหรอครับที่เกิดมาเป็นคนนะครับ
โชคดีฮะ
โชคดียังไงครับ
อ้าวสามารถจะฝึก ไปไหนก็ได้ไงเป็นคนนะ
ครับ
ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยไม่ได้มันฝึกไม่ได้
ตัด
เป็นสัตว์เป็นพวกเนี้ยฝึกไม่ได้
ฝึกไม่ได้
สัตว์ก็คือสัตว์นะ
ครับ
มันฝึกไม่ได้แต่คนเนี่ยเราสามารถกำหนดไปไหนก็ได้ กำหนดไปเป็นพุทธเจ้าก็ได้กำหนดไปเป็นพระเจกเป็นพระอรหันต์หรือไม่เกิดก็ได้นะ หรือจะทำให้ตัวเองอายุยืนก็ได้
อ๋อ
นี่พุทธศาสนา
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องจิตวิญญาณ ท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ท่านไม่ให้ไปเรียนหนังสือ นี่ที่เขาเรียนกันเขามาเรียนตอนเนี้ย ตอนร2 ร3นี่มั่งช่วงหลังเนี้ย
ครับ
เมื่อก่อนสมัยก่อนนู่นเขาไม่เรียน
อ๋อ
กรรมฐานก็คือฝึกสวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว
อ๋อ
ไปเป็นฤาษีนั่งหลับตาอยู่ในป่านู่น
ครับ
เหมือนกับในหนังจีนนะเจ้านยุทธนู่นไปอยู่ฝึกอยู่กับ น้ำตกนู่นนะฝึกเป็นจนหนวดงอกอ่ะ
ครับ
จึงจะได้วิทยายุทธ อ้าวทุกอยากได้วิทยายุทธทุกไม่ฝึกนะเนี่ยป่านี่ไง ป่าเนี่ย เช้าก็ บังสกุลสละ
ครับ
เย็นก็เอาเต็นท์ไปกลาง
อ๋อ
คืนนอนหนึ่งคืน
ครับ
เช้าก็ กลับ เย็นก็ไปเช้าก็กลับ
ครับ
เนี่ยป่าเนี่ยเป็นแดนธุดงค์
อ๋อ
ใช่ไหมหลวงพี่เอาหลวงพี่ไปไหนล่ะ เรามีป่าเป็นของตัวเอง
ครับ
แต่ไม่ใช่ป่าเราหรอก ป่าชาวบ้านเขา
อ๋อ
เขาให้ไปอยู่แล้วคืนเดียวเขาไม่ว่าหรอก
ร่วมกันใช้ได้
ใช่เนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้ล้อมรั้วด้วย
ครับ
สุขเข้าเข้าออกออกสัก10 ปี
10 ปีครับ
ใช่
ครับ
ถ้าไม่ได้อะไรคงไม่ใช่แล้ว
ครับ
10 ปีจะ นิดเดียว10 ปีเนี่ยวันนี้ก็หมดไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
10 ปีในยุคนี้นะน้อยนะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์100 ปีไง องค์ก่อนมนุษย์ตั้ง30,000 ปี40,000 ปี
โอ้
องค์ข้างหน้าเป็นแสนนู่นนะ70,000 ถึงแสนปีนู่น
คนเราอายุยืนถึงขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ สงสัยไหม
สงสัยครับ
โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม
ครับ